ถ้าเราจะพูดถึงความช่ำชอง ความถนัด ความเก่งเจ๋งของเรา เราจะใช้ pattern ภาษาญี่ปุ่นแบบนี้นะคะ โดยเราจะเรียงสิ่งที่เราถนัดไว้ข้างหน้า แล้วก็ใส่คำช่วยがเข้าไป แล้วก็ต่อท้ายด้วย得意です得意ですนะ เป็น pattern นี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองสร้างประโยคกันค่ะ ถ้าเราจะบอกว่าเราถนัดภาษาญี่ปุ่นมาก ก็จะเป็นภาษาญี่ปุ่นが得意ですถ้าเราจะบอกว่าเราถนัดกีฬามากๆ แล้วก็จะเป็นกีฬาが得意ですสร้าง pattern แบบนี้นะคะ แล้ว step ถัดไปเราก็ค่อยเปลี่ยนคำศัพท์ตรงนี้ให้เป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถนัดภาษาญี่ปุ่นก็จะเป็น日本語が得意ですถนัดกีฬาเก่งกีฬามากเลย ช่ำชองมากๆ ก็จะเป็นสปอร์ตが得意ですคราวนี้ถ้าเราจะบอกว่าฉันช่ำชองภาษาไทยมากๆเลย เก่งภาษาไทยมาก เราจะพูดว่าอย่างไร คอมเมนต์บอกด้วยนะคะว่าเราจะสร้างประโยค แล้วถ้าเกิดเราต้องการจะบอกว่าฉันถนัดภาษาไทยมากเลย เราจะสร้างประโยคอย่างไร คอมเมนต์ลดค่ะทุกคน